เต็มที่ซื้อไปเห็น สวัสดีครับสวนฟาร์มความสุขครับความสุขยังไงตีคนกันยังได้นี่ปลาไปเลยพองอบ้านหวายเจ้าลายกว้านเจ้าแล้วก็เมืองแกงเจ้าผมหัวไปครบก่อนนะสามเจ้าแล้วก็อาจจะไปพอตลาด กาดขายงัวตัวเองจะปอกไปก่อนพุ่นละ ตัดหญ้ามาตั้งแต่ ตี 5พะเยา10 องศาครับตี 4ตี 5เนาะ หัวพ่อแม่พี่น้องจังหวัดอื่นๆเรื่อง คนเลี้ยงงัวมัน บรรยากาศเป็นจะได้พ้องครับ แล้วก็ราคางัวเดี๋ยวเราเอาไปอัปเดตแหมแยกแหมคลิปหนึ่งของราคางัวติกาดเนาะเดี๋ยวอย่าปาไปพอบรรยากาศการซื้อขายงัวของ ปอก้า บ้านวะไปซื้อบ้านหวายแล้วก็ลายกว้านแล้วก็เมืองแกงโหเมืองแกงจะได้ไปก็เจียงไฮ้เนาะ เป็นว่างัวบ้านหวายนี่10 ตัว10 กว่าตัวแล้วก็ บ้านลายกว้านตัว เมืองแกงตัวแต่เมืองแกงนี่ไก่บ่ฮู้ว่าจะเป็นกันก็เลยบอกเปิ้นฮือ พอหลายๆเจ้าไว้จะได้เต็มล้ำหรือซื้อขายกันได้หลายๆตัวเนาะหรือว่าไปพอก็ได้ไม่ได้ซื้อขายกับเขาไปพอราคาเปิ้นเป็นจะได้ครับไปพอกันเลยครับว่า หน้าคอกหน้าสวนเป็น ราคาจะได้กัน ต่อรองราคากันนะครับไปพอกันเลยครับ ของใครของแม่นี่ก็ของใคร
แม่แม่แม่ไร ปลูกเนาะได้ปลูกก็บ่เดียว ปลูกแล้วไปแล้วนี่ ไปสำลี
สวัสดีครับอ่ะ
สิ
พอเหรอ
หูจัก
หูจักงู
เออ
เคยหันเฮ้ยเคยหันกันก็เคยหันกันก็เนี่ย
ฮะ
เออขึ้นกันเลย
มึงอะลุกนี่ก็ได้เออ
กี่ตัวครับ
14 ตัว
4 ตัว พี่ปอว่าจะได้นี่ว่านี่ ห้องเลย
ไป
มันได้ครับ ราคามันจะถึงจังนะป่ะ ปู้2 ตัว3 ตัว อีน้องว่าแสนไป
ว่าไปเลย
โน่
200,000ไปนู่นว่ะ
โอ้เอาละ เอาละ ตายตัวได้200,000ตัวได้ <coughs>
2 ปี
โอ้
แสนปลายเนี่ยใจ
ไอ้น้องบอกยังไงถึงน้องจะเห็นงัวก็ด้วยเจ้าเนาะ
เออเป็นลูกสาวก็นั่น
ครับ
ก็บอกว่า200,000ปลาย
แล่
เออ
งัวเลือดสูงอยู่นะมันแบบตัวได้อ้วนเนาะ เอากับงัวปู้ไปได้ก็บ่ ใครได้กับงัวปู้ หึ
ยกขาย
มาแยกเลย
ขายหมูนี่ก็
งัวปู้ต่อ20,000จะได้จังนี่บ่ มันย่อนตัวนี้ งูสื่อนะ สี่ ถ้าตี20,000กับ80,000เนาะ ว่าแม่นี่กะ <coughs> ขอกนี่มีงัวปู้อยู่4ตัวครับปู้ใหญ่2น้อย2งัวบ่ถึง20,000ครับตัวนิ้วนะ2ตัวนั้นนี่ก็ลูกๆลูกๆกับตัวปุ้นเนาะก็ตี ถ้าตีก็80,000งัวแม่มันบ่ถึงแสนครับ180,000นี่มันได้160,000มันได้120,000 130,000ได้เต็มที่ หัวแม่มันจักลงครับหัวมันบ่อ้วนเนาะ เลยปอแบ่งแยกหัวปู้ก็ว่าเอาแม่โค้งออกเอาตีมันได้หั่นออกบ่ฟังปอตีราคาจะได้เนาะแต่แกก็ว่า240,000 240,000แต่ปัจจัยงัวกับปัจจัยอ้วนเนาะก็เลยเอาไว้ก่อนถ้า ราคาใกล้กันก็ว่ากันกำรอปล่อยให้อ้วนสักกำกันเนาะ
เดี๋ยวโน่เศร้าเลยไม่ได้ขาย
เอามาลงการแล้วไปพอกี่บ่ได้แป้งแก240,000 4ตัวหัวปู้4ตัว แจกเอากับหัวปู้เอามามัน ครับ นี่จะเป็นฝากไว้มีตัวนี้เนาะ กับตัวแม่ตั้งไหน ที่ฝากไว้แต่นี่งัวใหม่หมด งัวยังไม่ได้ขายเนาะปู้มี1 2 3 4 4ปู้ หอมหน่อย แต่เหมือนเอาไปขุนเนาะ ขาเนี่ย10 ปลาย เอา10 ปลายยกไป4ตัวก็ได้13กึ่งห้องอยู่4ตัว แม่โค้ง นัดนี่ขายตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่ ขายกวน เดี๋ยวนี้ขายดีหน่อย
พอได้ละเลย
ราคามัน
เดี๋ยวมันก็มาใหม่อยู่กับเราได้มาสอง เราเปิดมามาหาแม่มันอยู่
<laughs>
ไม่ได้3 วันกันนี้หรอก
เอาแต่ได้เบ้มาเลี้ยงบ่นี่กูนี่ แบ่งให้ไปคิดตีนี่ ว่าสวยๆนี่
เคลื่อนมาสองจันแล้วเนี่ย
ขายไปคิดตี
ปีเคลื่อนมาสองจันแล้วเนี่ยว่าสาว
ชื่อวัดเลยก่อนกาว่าชื่อเรื่องว่าได้ของอ่ะ
ของซื้อของขายนั่น
เกี่ยว
ปีเบิ่ม
ซื้อของน้องเขานี่กับโป้นนี่เขาจะโอ้โป้นนี่
ขายขายนั่น
นั่นน้อง หัวหลายแบงค์ให้ปีนี่กาอ๋อ <laughs> ราคางอก๊อกงอโค้งงอหมานงอแม่งอน้อยขยับหมดครับเดี๋ยวนะขยับหมดราคา ขยับงอกะเขียมลงเนาะปากก้ากะหลายขึ้นปากก้าตั้งใต้ตั้งล่างตั้งอีสานไปกะขยับ มาซื้อตั้งเหนือเราครับงัวบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ พ่อแม่พี่น้องอยากจะขายงัวราคาตลาดเนาะราคาตลาดตอนนี้ที่ว่าจะขายกันเนี่ย โทรมาได้ครับ0917162906หรือมาเอาการพอก่อนว่าราคานี่ งัวหมกอีราคาหมกใดเนาะแล้วก็ไปพอกันว่ามันเป็นราคากาดเนี่ยมันจะซื้อได้หมกใดตีขอกก่อนก็ได้ แต่ถ้าว่า อดได้อดไปก่อนเลี้ยงไปก่อนกินข้าวกินนอข้าวกินปล่อยตรงปล่อยอย่างให้มันอ้วนมันใสขึ้นมาก่อนก็ จะขายก็ว่ากันกำก็ได้เนาะถ้างัวผอมงัวหยังไม่ล่มอย่างตอนนี้แห่ล่มครับ ถ้าใครจะปล่อยลงตรงงัวหมูงัวหยังก็ทายพยาธิบำรุง ลำปีสกิน ปากเท่าเปยนะครับยาวัคซีนให้เรียบร้อย ลงตรงลงนาก็จะได้บ่เจ็บบ่เป็นบ่ล้มบ่ตายกันเนาะอย่างงัวปูมื้อนี้ก็งัวก๊อกก็หมื่นปลายครับถ้าใครมีก็เอิ้นมาครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเจ้าพะเยาเนาะนี่มีคนในห้างไงมาซื้อหำเจ้าเนาะอันนี้เป็นงัวขาบงัวโค้งไปเอามาพักตีหลังนี่เขาห้องงัวสเปกเนาะถ้าใครมีสเปคนี่ก็มาโทรมาได้ครับหมื่นนิดๆครับหมื่นเอ็ด12,000ถ้าใครมีก็เอิ้นกันมาครับเก็บร้อยนี่กันครับเจนะเจนี่มาจากภาคใต้เนาะ ดังนั้นถ้าใครมีก็เอิ้นกันไปพอครับราคาใกล้กันจดหมดกูไม่ลูกก็ได้ว่าแม่ครับแม่โค้งเป็นซื้อว่าแม่เป็น หลายเนาะอย่างหลายเป็นซื้อว่าแม่งัวปู่งัวอ้วนแต่เจ้าอื่นก็ซื้อเนาะ
มาพัก
เที่ยงบ่าย3บ่าย4โมงจะไปหลายกวนเนาะป้าพ่อแม่พี่น้องไป พองัวตัวเดียวแต่กลับไปพออยู่ตัวงัวม้าเนาะเปิ้นเอิ้นไม่พอแล้วก็ไปพอก่อนไปแค่ได้20,000เนาะบ่ลดบ่ไหลถ้าเอาได้ก็เอาไปถ้าบ่ได้ก็เอาไว้ก่อนเนาะนี่ไปถึงบ้าน
นี่พองัว
ในหน้าครับ
หลายกว่านี่แล้ว
เป็นห้องไปพอเนาะ เต็มนี่ เต็มที่ซื้อไปฮะ เป้าไปเอา20,000ครับ20,000เต็มเต็งราคาแต่วันดีอยู่มันแต่อยู่ครับแต่มันแบบอ้วนจนถึงก้นกลมกิ๊กเนาะซื้อไป จะจนทุน20,000นี่ได้ครับขายนะมันลุ่มลุมรูมันเป็นที่ไทยๆสั้นๆเนาะ ครับที่นี่ก็ขอบคุณครับ